รายการนี้ไม่ได้เหมาะกับบุคคลทั่วไป อาจมีคำหยาบ สุภาพชนควรกดข้าม เด็กไม่ควรดูลำพัง ไปเรียกผู้ปกครองมาดูด้วยกันนะ และรายการนี้ถูกผลิตมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้น ฉันเตือนแล้วนะ
ตื่นมาหกโมงอ่ะอดหลับอดนอนอ่ะมาเตรียมตัวจะได้ไปตรงเวลาไหนบอกนัดเก้าโมง
แปดโมงห้าสิบเก้าโมงยัง
สิบนาทีเธออาบน้ำทันเหรอ
อาบไม่ทันไม่ต้องอาบไปอาบที่นู่นเลยจะได้ตรงเวลาเก้าโมง
เดี๋ยวก่อนไปอาบบ้านเขาเนี่ยนะ
มันโทรตามแล้วเราก็คือไปให้ตรงเวลา
เหรอคะ
อืม
อ๋ออันนี้เพิ่งรู้นะพระจะฉันวันนี้ต้องรอต้นหอมนะคะ หลวงพ่อคะต้นหอมไม่ถึงไม่ได้ฉันนะคะหลวงพ่อเร็วๆ
Are you ready?
เย
Yes.
้
Are you ready?
เย
Yes.
้
Are you ready?
ไปได้แล้ว
Yeah. ถึงถึงเกือบพร้อมพระพอดี
ครับเสร็จแล้วนะทุกอย่างเรียบร้อยกำลังจะตักแกงบอยเขาจะบอกเดี๋ยวก่อนครับรอรอต้นหอมครับอ๋อไม่เป็นไรไม่ต้องมีต้นหอมอาตมาก็ฉันได้ อ๋ออ๋อครับกำลังจะไปตักปลายเดี๋ยวก่อนครับรอต้นหอมครับโอ้ยอาตมาไม่มีต้นหอมไม่กินไม่เป็นไรอ๋อไม่ใช่ครับ
<laughs>
อีหอมยังไม่มาครับ <laughs> ปกป้องบอกแม่ว่า แต่งตัวให้เกียรติตำรวจจราจรด้วยครับ เดี๋ยวตอนนี้พัฒนาเลเวลละจะเริ่มสอนแบบพวกเครื่องบินละเผื่อจะแบบได้เป็นกัปตงกัปตันเวลาเขาแบบใส่ชื่อพ่อแม่อะไรเงี้ยจะได้ใส่ชื่อลุงอย่างเงี้ย
อืม
<laughs> แล้วแม่มันอะมาเก็บตัวที่หลังนะ
เอา
แพงกว่าสายการบินอีก อ๋อได้เลยจ้าเอออยากใช้เอาบินเลยจ้าแต่ค่าตัวมาด้วย
เป็น ไปกับตาร้านอาหารไปก่อนลูกตอนนี้สายการบินยังไม่บินเราต้องรีบไปก่อนที่พระจะมาถึงพระไม่ควรเห็นกูในสภาพนี้
อืม
เอาเถอะถ้า กูมาก่อนพระนี่กูถือว่าเก่งกาจมากแล้ว
ฉันจะร้องไห้เลยวันนั้นน่ะ จริง วันไหนจะขึ้นบ้านใหม่ฉันมาก่อนพระฉันร้องไห้เลย หลวงพ่อถามแขกไปเลย ไม่รู้จะพูดหลวงพ่อหลวงพ่อกลับเลยค่ะไม่โอเคละปลื้มปริ่มละโอเคหลวงพ่อกลับเลย อ่ะส่งพระจบ แม่หวัดดีเจ้าแม่
กลัวมาสาย
ตกลงเอาไงอาบบ้านแม่อาบบ้านโน้น
อาบ
อาบฟิตเนสก็ได้แกเข้าไปเลยฟิตเนสหรือจะอาบห้องแม่ข้างบน
อาบ อาบที่ไหนก็ได้ ได้ แม่มันด่าแล้วอ่ะมันมันเห็นกล้องอ่ะแม่แม่พูดสิว่าแม่อนุญาตเอง
ทำไมโวยวายอะไรให้เกียรติ
บอกแล้วว่ามันชั่ว คือมันมาอาบน้ำบ้านผมจริงๆ
แม่ แม่บอกแล้วให้อาบห้องแม่ก็ได้
ไม่เอาอะไรต่อหอไม่เอาเอาตามใจตุ๊ดดีกว่า
โตกับตุ๊ด ตามใจตุ๊ดเอฟ
เป็นอะไรครับลงไปอาบน้ำก่อน
ก่อนพัก เออ
เออกล้องต้นหอมไปเก็บ
ตามไปเก็บตอนอาบน้ำเพราะว่ารับเงินสบู่เข้ามาละ
Kan, kan du bara ta det till katten?
ไม่ เอาไม่เอา อยากจะมาด้วยกันไหม ไม่ใช่แขกไม่ใช่จะมาด้วยกันไหมก็เห็นพูดภาษาอะไรอยู่เอออยากจะมากับลุงบอยไหม
ก็ภาษาภรรยาคุณนั่นแหละ คุณไม่ยอมไปเรียนป้านุ่น
ให้เขาเรียนดิเราสบาย
ป้านุ่น
ไม่เอาผู้หญิง กับแม่มันก็ไม่เอา
ไม่อยากให้เป็นแบบนี้อยากให้ง่ายๆอันนี้ปล่อย
ใช่มันติดมึงอ่ะสอนหลานติดมึงเกินไป
อันนี้ปล่อยวัวอันเนี้ย expert ที่สุดแล้ว เพราะว่าปล่อยต้องอยู่กับทุกคนให้ได้ แต่ในกรณีนี้คือบ้านซวยหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยหลานร้องตลอดเราก็ไม่รู้ เออ
อะไรนะ
ฮะ
อะไรนะ
บ้านสวยอย่างเงี้ย <laughs> ฮะลูกค้าหรือเปล่า
เอ้ยไม่ใช่ชู้ ไม่ใช่ไม่ใช่
Det är min snacks.
ขายที่เธอ
Uh, torkade, vad heter det? Uh. En sån här dry peach. Alltså, ja, det är alltid så.
อี ดอก
Hon menar. Ah, peach, ja, uh, färska, torkade persika, precis.
ภาษาสวีเดนบอกว่าวันนี้อีดอกไง
อ่ะอีดอกแปลว่าวันนี้
เออมี
อะไรสอยอุ่นเรา alltid när man säger idag så här. Ja.
ปกป้องเจอพ่อแล้ว ปกป้องเจอพ่อเด็ก สวัสดีพ่อก่อนเร็วสวัสดีครับไปหาพ่อสิลูกหาพ่อ จะหาแต่บอยบอยไม่ใช่นะลูกเราต้องเลือกอันนั้นคือแม่ให้เป็นแค่คนสวน มีอะไรกันครั้งสองครั้งนะ เราต้องเลือกอย่างนี้นะลูกอันนี้แม่บ้านอันนี้แม่บ้านนะแม่บ้าน แม่บ้านเนี่ยแม่นมมันอยู่แม่บ้านไหม สเปคเขาชอบหมวยหมวยหมวยผมยาวเจอเก๋ชลดา ไดไดอาน่านี่คือทำตัวไม่ถูกเลยอืมเธออ้ำจับนางยังเฉยๆนะ ไปรุ่นเดียวกันในตัวนี้
ไหนเอาซอไปให้เพื่อนเล่นนี่
ไหนนี่ปกป้องดูเฮเดเขามีซอด้วยสวัสดีครับสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับ สวัสดีครับปกป้องสวัสดีครับก่อนสวัสดีครับนะท็อกซี่ก่อนเร็ว สวัสดีครับเอาปกป้องสวัสดีครับสวัสดีครับโอ้สวัสดีครับโอ้สวัสดีครับย่อ เออ ปกป้องไฟเฮเดเลยไฟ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 เย้ ไฟไฟ กอดกัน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 ปกป้องกอดกันเอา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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผักอันนี้ผักผักไม่ใช่กอดเนี่ยได้แค่นี้เลยลูกหมดแล้วหมดสต็อกแล้วได้แค่นี้ เขาไม่ได้เล่นเขาจะกินแมวอุ้ยปกป้องดูนู่นอุ้ยเฮเดจุ๊บจุ๊บด้วย อ่าจะว่า จุ๊บหน่อยไปจุ๊บบอยหน่อยจุ๊บ
ต้นหอมจุ๊บลุงบอย
อืมอ่ะมาจ้าลุงบอยมาจ้า จุ๊บลุงบอยจุ๊บลุงบอย
ของมึงต้องข้าวสารเสก
โอ้ อันนั้นไม่ใช่น้ำมนต์ละ
โอ้โห
โหมาไปปึ้งแล้วไม่ใช่น้ำมนต์ ไปหูจักบะเท่านะได้ได
บัดเท่า
เออ
บัดเท่า
บะเท่าคำคืนน่ะ
เขาเขาคือ
ไปหูจักมันได้จะได
รู้จักไอ้บอยได้จากไอ้นั่นอยากละครเวทีของสุนทราภรณ์ไง
อ๋อ
อ้าวบะเท่าจะร้องเพลงได้กะ
ได้ค่ะเพื่อเป็น เอ เอฟ นะ
มาตรฐานเอฟนี่ออปอกซักคนเดียวนะ
เอาปองสังอ๋อ
เอ อปุยฝ้ายอีนะมาตรฐานพระชานะอันนั้นคือ
พัชชาอีก
โอ้
มาตรฐานนะ
แล้วไอ้บอยเหรอ
ไอ้บอยนี่คือจุดตกต่ำของ
คืออย่างอ่ะ
เอ เอฟนะ
จุดตกต่ำของ เอ เอฟ
แมน เอาอวยพรหน่อยเป็นวันวันเกิด
แล้ว อวยพรเนี่ยเปิดมายาบุญบ้านเนี่ย
ก็นะก็ขอให้มีความสุขนะครับ Lucky in Game แล้วก็ Lucky in Love เนี่ยแหละครับผมอ่
เอ
เออบ
อ
า
อยน้อยแล้วบ่ได้มาบอยน้อยบอยน้อยบอย
อวยพรอวยพรเออ
เออ
น้อย
บอยหน่อยอ่ะ
ก็ต้องอยู่ที่ว่ามีน้ำยาก่อน
บะมีแล้วทุกวันนี้ออกเป็นลมนะ
เดี๋ยวก่อนเอาไปลบของเฮาหรือของเขาเก้า ขอบคุณไต้ฝุ่นเจ้
เออ
เจ้าคุณนะ
า
เออเอ้ยจะติดตามไต้ฝุ่นมีอะไรอย่างที่ติดตาม
ครับ ฝาก ไอ จี ผมได้ก่อน
ได้ได้ฟังมาเตอร์
ได้ก่ะ
ก็ไต้ฝุ่นนะ ที วาย พี เอช โอ เอ็น ดอท เค เอ็น ซี เอส ทีอ่า
อืม เนี่ยเออ
เออละครละครมีกอ
ละครก็มี Club Friday นี่แหละครับมี หนังภาพยนตร์ที่เข้าที่เข้าโรงเข้าโรงภาพยนตร์
มึงอยากมีงาน
โอ
เออ้
ยหมดโควิดเพิ่งมีด้วยสองเรื่องเนี่ยครับผม
โอ้พวกกูยังน้อย
กูเนี่ยอากาศกูวันนี่กูวันจันทร์เนี่ย
คุณมั่นใจ
อาคารจะติดออกมาเนาะกูนั่งต้มยุงอยู่บ้านบล็อกโอ้
เออ
อ่ะฝากฝากติดตามน้องไต้ฝุ่นแต่เจ้าก็เป็นน้องคนหนึ่งที่น่าฮักม
ครับ
นะฮักเนาะเออ
ากเออเนี่ยแม่หวัดดีเจ้
หวัดดี
แม่สวัสดีเ
า
เจ้าหวัดดีเจ้า
จ้า เสียใจก่อที่มาได้น้องมาเป็นสะใภ้อ่ะ
อ๋อต้นหอมมันมีอยู่แล้วมันเหมามันว่ามันเหมาบอย ที่แต่บอยเหมามัน
ขอแสดงความยินดีกับแม่ตัวน่ะเจ้าแม่โชคดีแล้วเจ้า
ที่ได้สบายกว่านี้
ที่ได้สบายคนดีแม่โชคดีแล้วสะใภ้สวีเดนเหมือนไหนของเจ้าแม่ ในฐานะที่ตัวนอกนอกนี่ก็ ไปสวีเดน
สวีเดน
สวีเดน
ต้องสอนภาษาสวีเดนแม่อีดอ
เอา
แปลว่าวันนี้
เอาไว้วันนี้
อ่า
แปลว่าวันนี้พรุ่งนี้
อ่า อ่า
อีมอรอนเออ
อีมอรอ
ถ้าแม่ก็คืออแมนดายี่มือแม่แม่บอกอแมนดาเลียให้แม่หน่อย เลียแปลว่ายิ้มเลียแม่ร้องกะอแมนดาคันดูเลียอย่างเงี้ยอแมนดาเลียหน่อยอย่างเงี้ยเออเลียแปลว่ายิ้ม
กูว่าสอนภาษาไทยให้แอมมันด้าดีกว่า ง่ายกว่า
ง่ายกว่ากะ
เอออวยพรลูก
อ่า
อวยพรลูกอ่ะ
ก็ขอให้ลูกเอ่อสุขภาพดีอยู่เย็นเป็นสุข
เจ้า
เนี่ยทำงานก็คือประสบผลสำเร็จกู้อย่างแม่ก็
อืม อืม
ขออวยพรให้ลูกอย่างอี้อืม
แล้วแม่เป็นคนน่าฮักแม่ก็เป็นเหมือนลมโพลมไซของหมูน้องนะเออวันใดนะแม่หมูน้องนะบ่มีกินบ่มีบ้านอย่างไงนะ
จ้ะ
อ่า
อ่า
เนาะ
มาต้องเออถึงข้างหน้าหรอกเพราะว่าวันนี้จะฝากปกป้อง
มัน
บอก
ให้แม่
ฝากได้ตลอดแต่ว่าปกป้องจะอยู่ไหมเท่านั้นเอง
อืม อ่าแต่ปกป้องเป็นเด็กชอบขโมยของนะ
<laughs> สันนิ
สันดานมาแล้วมาแล้วมาแล้ว
นิสัย
นิสัย
นิสัยนิสัยเออ
นิสัย นี่นิสัย
นิสัย นิสัยคล้ายๆแม่
นิสัย
คล้ายๆแม่
เขาโอ้โอ้
เออ
เขา
มาแล้วลูกโอ้ลูกลูกบ่าวมาแล้วเอ้ย
เอ อลูกบ่าวลูกบ่าว
นิสัยบดีสอนลูกบดีเนี่ย
นะ
เออสวัสดีครับย่าก่อน
สวัสดีครับย่า
สวัสดีครับกันสวัสดีครับ
นะครับสวัสดีครับ
ดีครับกัน
จุบย่าหน่อยจุบย่าจุบย่าหน่อยจุบย่าหน่อยจุบ
เออเก่งนี่ใครนี่ใคร
อ๋อ แม่ไม่ได้
เดบเด
ลุงแข
เดบเด
ลุงแข
อ่ะแต่บะแดแต่บะแด
อันนี้พยายามไม่ให้พูดแขได้
อ่า
พูดได้ผมบอกจะให้แสนหนึ่งไม่เอาให้เรียกลุงเรียกอะไรไปห้ามเรียกแข
ใครจะให้แสนหนึ่ง
เรียกแขโดนแสนหนึ่ง
อ๋อเหรอเรียกแขแสนหนึ่ง
นี่คู่นี้ไม่สัมภาษณ์ไม่ได้สวัสดีค่ะพี่นุ่น
ครับ
สวัสดีค่ะ
พี่หลุย พี่นุ่นกับพี่หลุยต้องถามก่อนว่าทำไมต้องมาสนิทกับเขาด้วย
ใครใครใครสนิทครับ
ไม่ได้อยากสนิท
อ้าว
ใครสนิทเราสนิทเหรอเราไม่ได้เราไม่ได้ถือว่าสนิทนะ
นุ่นก็ไม่เคยเล่นละครกับพี่บอยเขาบอกว่าเขาเลี้ยงข้าวก็เลยมา
อ้าวเหรอ
แค่เออแล้วเห็นมันบอกข้าวฟรีด้วย
ด้วย
อ๋อตรงนี้มีข้าวฟรีอ๋อ
อะไรด้วย ใช่
อยากเตือนอะไรเมียเขา
เหรอเออแล้วอยากบอกอะไรถึงภรรยาเขาบ้างไหม
สงสารนะสงสาร
สงสาร
คือก็จะสงสารนาง คือพี่บอยอยากมีลูกมาก เราก็เลยเห็นใจอแมนดา
เออ อ๋อ
คงเหนื่อยน่าดูอะ
คงเหนื่อยนะดู
มาเมื่อไหร่อันนี้มาเมื่อไหร่คะ
มาเมื่อไหร่ อืมอืม
เออ
อืมอืมคือ
ได้
อืม
อะไรมา
พูดอย่างนี้เหมือนมาแล้วอะ
ยังยังยัง
แต่ยังไม่ชัวร์ใช่ปะ
มันไม่ง่ายขนาดนั้นนะจริง
มาแล้วอันนี้มาแล้วตอนนี้พี่นุ่นนะคะตั้งท้องอ่อนๆแต่รอให้ชัวร์ก่อนแล้วเดี๋ยวเนี่ยอีกสักประมาณสามเดือนเนี่ยเดี๋ยวประกาศแล้วว่านุ่นท้องแล้วพี่หลุยท้องแล้ว
ๆ พี่หลุยท้องเลยเย้
เย่ทุกคนเออพี่หลุยท้อง
ท้องไม่ลุยท้องไม่ได้
พี่หลุยท้องแล้วเย
เออก็คือก็คือคือ
้
พูดให้รู้เรื่องก่อนพูดให้รู้เรื่องก่อนเออขอบคุณมากนะคะวันนี้ขอบคุณค่ะ แล้วนี่นะคะของนี่ที่คนนะเข้ามาให้พี่บอยนะไม่ว่าจะเป็นลำโพงนะฮะโจมาโลนเนี่ยอันนี้
อันนี้ของนุ่นหลุย
อันนี้นุ่นพี่หลุย
นี่นุ่นหลุย อันนี้เป็น
อันนี้โอ้ยอันนายูเลียเออ่จากยูเลีย
อาอันนี้มาม้าแม่แม่แม่แมนด้ากับจูเลีย
โอ้ยดอกไม้นะคะอันนี้ของแขนี่อันนี้
สวัสดีค่ะเลดี้ต้นหอมค่ะต้นหอมมาแนะนำผลิตภัณฑ์ให้กับคุณบอยนะคะเป็นนวัตกรรมใหม่เลยค่ะอันนี้
อันไหนคะ
และคิดว่าคงจะต้องเหมาะสมกับคุณบอยอย่างแน่นอน
เอ้ยอะไรอ่ะ เอาอะไรม
เออ
หากคุณบอยไม่ได้ใช้เพื่อนคุณบอยนะจะได้ใช้อย่างแน่นอนค่ะ
า เฮ้ยอะไรอ่ะ
ขายอะไรอะ
เปิดมาดูดิ
เอ๊ะเดาสิเมื่อกี้เดาว่าเป็นอะไรนะ
ไม่รู้อ่ะ เอ๊ะเป็นครีมการ์เด้นมีป่ะ
ไฮด้าบู
อะไรนะ
ไฮด้าบู
ถ้างั้นไม่ต้องเปิด
อยาก
Happy birthday to you.
To you
Happy birthday to you.
Happy birthday to you
อันนี้ไม่เกี่ยว
Happy
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว
อันนี้ไม่เกี่ยว
birthday Happy birthday
Birthday Happy
Happy birthday to
birthday to
Thank you ขอบคุณ
you
อ้าวไม่ใช่ของเราเหรอ
ครับ
เฮ้ยสี่สิบแปดปีค่ะ
สี่สอง สี่สองบ้าบอ
forty-two
อ่ายังไม่ถึงสี่สิบห้านะคะแต่หน้าไปห้าสิบแล้วค่ะ
เย้เพราะฉะนั้นอยากหน้า เพราะฉะนั้นอยากหน้าดูเด็กนะคะ
โดนโดนหน้าโดนแน่ญาติผู้ใหญ่ตกใจ
ถ้าอยากหน้าดูเด็กนะคะใช้ไฮราบล
ไฮราบลู
ู
ครับ ขอบคุณทุกคนมากขอบคุณทุกคนมากที่มาวันนี้นะครับ
โอ้ย
ขอบคุณมากเลยที่มาวันนี้
happy มีความสุขร่ำรวยร่ำรวยร่ำรวยมีลูกเร็วๆมีลูกเร็วๆต้องให้อแมนด้าคือเปลี่ยนผัวนั่นเองนะคะ
thank you thank you จ้ะจ้ะจ้ะ เฮ้ย
ไปต่างประเทศสักเดือนหนึ่งกลับมาเมียจะท้องเลย
ปากเหม็นนะเราเนี่ย
ลูกป่องกระพลไงป่องกระพลไม่อยู่ไปต่างประเทศ
แป๊บเดียวท้อง
<laughs> เมียท้อง ดูดิดูคุณย่าสวยมากเลยคุณย่าสวยมากเลยเห็นไหม แล้วคุณย่า สวยไหม เชี่ย อีปกป้อง ทำมาเขาหัก ชิบหายละ ปกป้องต้องเล่นแล้วเนี่ย ถ้าเจอ อะไรที่น่ากลัว จงหยิบสิ่งนี้เป็นของติดตัวไว้เมื่อเจอภัยแผ่วพานให้ยื่นสิ่งนี้นี่น่ากลัวกว่าไหมลูกน่ากลัวป่ะผมทรงเนี้ยแหม ถ้าดื้อนะจำไว้นะอย่าดื้อนะถ้าดื้อแม่ทำงี้เลยนะแหม กลัวไหม <laughs> บรีบรีอบรีจีอบรีจีเหรอนี่